มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ
อืม
ข่าวสุดซิบแซบซ่านะคะ
อืม
ใครเขาว่าผู้หญิงสามารถนะคะ ว่าแซบได้อย่างเดียวผู้ชายก็แซบได้เหมือนกัน
อ่า
มาดูคุณกันกันค่ะคุณขาคุณกันอรรถพันธ์นะคะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีคนยกให้เป็นเขาเรียกว่าไอดอลภาคพื้นทะเล
อ้าวจริงเหรอ
จริงและที่สำคัญนะคะเขาก็ได้มีทริปเนี่ยไปเที่ยวนะคะ ทะเลกับคุณพีพีนะ
อืม
แล้วเขาก็ได้ข่าวว่าเนี่ยแข่งกันดุเดือดมากนะ
อืม
ใส่แบบชุดว่าย
คอนเทนต์
น้ำแบบว่าถูกต้องอะเดี๋ยวไปฟังเขาพูดกันนะคะว่ายังไงเชิญค่ะ
ใช่ก็ทริปหัวหินเนี่ยเป็นทริปที่แบบว่าคุยมาสักพักแล้วว่าแบบถ้าว่างอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับไปพักผ่อนอะไรเงี้ยครับใช่ก็ว่างตรงกันพอดีก็เลยไปครับแซบแซบใช่ไหมครับอ๋อโอเค <laughs> เสื้อผ้าเอาไปไม่เยอะมันไปไม่กี่คืนไงก็เลยเอาไปไม่เยอะมันก็เลยน้อยน้อยชิ้นใช่ไม่ต้องใส่ครับทะเลมันต้องแบบว่าโดนแดดโดนทรายอะไรเงี้ยอ๋อแต่ว่ามีเดี๋ยวน่าจะมีทริปกับปัปปี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็หาวันอยู่ใช่ครับ ตั้งใจคิดชุดไว้เลยว่าเฮ้ยเราจะใส่อะไรเดี๋ยวเดินมาเดินหาดีกว่าอะไรเงี้ยไม่เราเพราะว่าเราชอบไปทะเลด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนก็เลยเห็นว่าเราแบบว่าชอบถ่ายรูปแล้วถ้าสมมติว่ากันไปทะเลเนี่ยกันจะมีรูปเยอะชุดวันนี้เป็นชุดที่เรามีอยู่นานแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่าจะใส่ไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเอามาใส่ช้ากว่านี้เดี๋ยวคอลเลกชันนี้เขาจะหายไป เราก็เลยเอามาใส่ดีกว่าครับที่จริงมันควรมีครับ
เราก็มีสติเห็นไหม
ใช่ที่จริงมันควรมีแต่ว่ามันแบบแต่ตอนนี้น้อยลงตอนนี้น้อยลงแล้ว
เอาสิ
ก็บอกแล้วว่า
ว่าไม่ได้นะ
ใช่ยอมไม่ได
ผู้ชายสมัยนี้ก็ต้องเออ
้ สูตรอ๋อก็เดี๋ยวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละเนาะมันก็เริ่มโควิดแบบจางๆหายๆคนก็อยากจะเที่ยวกัน
อืม เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปทะเลไปโชว์หุ่นแซ่บๆให้แบบว่าแฟนคลับดูบ้าง
เออ เห็นไหมเขาบอกแล้วใช่ไหม ไม่ได้ขนไปเยอะเพราะไปทะเลมันต้องเสื้อผ้าน้อยชิ้น <laughs> เออ
ใช่ ไม่ได้ขนไปเยอะแต่คือแบบว่าล่วงหน้าเตรียมเสื้อผ้าดูไว้หมดแล้วนะ
เออ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
อืมใช
อะไรแบบนี้นะคะ
่
ก็นะน่ารักน่ารักกันไป
ใช่